สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 81.70 สตางค์นะครับในวันที่ 15 เดือน 7 นะครับผมเวลา 7:27 นาทีได้รับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมก็ลองไปสมัครทำดูได้เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet แบบที่ผมได้รับเงินมานะครับโอเคนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการเล่นเกมกันก่อนนะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า FishMaster นะครับเป็นแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมแล้วก็ทำเงินมาล่าสุดเลยนะครับจำนวน 80 กว่าบาทนะครับผมได้รับจากแอปนี้นะครับใครที่ยังมีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีเลยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ในส่วนของ Android เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับทุกคนแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีวิธีการสมัครนะครับดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยผมมีคลิปวิดีโอการสมัครไว้ให้แล้วนะครับลองเข้าไปดูก่อนนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับผมก็เข้ามาในตัวแอปได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลออฟไลน์นะครับในส่วนของเหรียญทองที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับแล้วก็กดรับแบบธรรมดามาก่อนเลยเนาะ147นะครับยอดที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุดให้ดูก่อนว่าแอปนี้เนี่ยจ่ายเงินจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดล่าสุดนะครับในส่วนของบันทึกการถอนเงินของแอปนี้เนาะวันที่ 14 เดือน 7 นะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินไปก็ได้รับเงินในวันที่ 15 1 วันเงินเข้าที่ Wallet เลยนะครับ 81.71 นะครับก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับในการถอนเงินเนี่ยถอนได้ไม่จำกัดนะครับระดับสูงสุดมีเท่าไหร่ก็สามารถถอนได้แต่ว่ามากกว่า 10 บาทขึ้นไปนั่นเองในการถอนเงินขั้นต่ำเนาะตัวนี้คือบันทึกการถอนเงินล่าสุดนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วยังไม่เข้าใจขั้นตอนวิธีการเล่นวิธีการทำเงินเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวดูไปทีละเมนูแล้วก็จะแนะนำให้ทีละเมนูนะครับเมนูที่1นะครับในส่วนของระดับนะครับตัวนี้จะเป็นระดับเลเวลของเราว่าเราเนี่ยอยู่ที่ระดับเลเวลเท่าไหร่ผมอยู่ที่เลเวล10นะฮะระดับการประมงแล้วก็มีโบนัสสำหรับระดับด้วยนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าในระดับต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำคำสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับหรือว่าเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องดูตามคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับถ้าเราจะเล่นให้ถึงเลเวล1เลเวล20นะครับก็คือเราจะต้องทำคำสั่งซื้อเนี่ยให้ครบ90คำสั่งเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรเนาะก็ทำไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆได้เลยต่อมานะครับเมนูที่2อันนี้คือภาพหนังสือนะครับในส่วนของตัวปลานะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมจับปลานะก็คือ มีภาพประกอบให้เราดูว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องสะสมตรงนี้เนี่ยให้ครบ 1,000 แต่ละตัวแต่ละชนิดนั่นเองนะครับต่อมาอันที่2อันที่3นะครับตัวนี้จะเป็นงานประจำเนาะงานประจำก็คือการทำ quest ทำภารกิจประจำวันทำได้ทุกวันเลยนะทุกคนก็จะมีภารกิจการดูวิดีโอโฆษณานะครับเพื่อที่จะรับสิทธิประโยชน์นะครับ5ครั้งสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์5ครั้งนะครับแล้วก็เปิดการใช้งานอย่างเร่งด่วนรวดเร็วนะครับก็คือ10รอบแล้วก็เวลาในการเล่นเกมสะสมคำสั่งนะครับหรือว่าเก็บเหรียญทองเนี่ยเราก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับผมทำจนจบภารกิจได้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่4ตรงนี้จะเป็นการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำสำหรับการแนะนำตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของแต่ละบุคคลได้เลยว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ถอนเงินได้เหมือนกันหากคุณอยากมีรายได้ทุกวันอยากถอนเงินทุกวันนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันได้เงินยากจังคุณลองมาแนะนำเพื่อนดูนะการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทุกคนสามารถทำได้อยู่ที่คุณเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำการแนะนำเพื่อนเท่านั้นเลยนะครับกดเชิญเลยพอเรากดเชิญปุ๊บเนี่ยทางแอปเนี่ยเขามีแบ่งปันคำแนะนำเป็นข้อความขึ้นมาใน FishMaster นะครับมันง่ายมากที่จะทำเงินด้วยการวางเหยื่อเก็บอวนถอนเงินสดฉันได้ถอนเงินมากกว่า 1,500 บาทแล้วใส่รหัสเชิญของฉันอัตราการถอนเงินจะมากกว่าหรือว่าสูงกว่านะครับอันนี้เป็นคำแนะนำหรือว่าเชิญชวนในส่วนของตัวแอปที่เขากำหนดไว้ให้เราเราสามารถไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่าเขียนเพิ่มเติมได้ในคำแนะนำเราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยโพสต์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ทำได้หมดในการแนะนำขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเองว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนอย่างไรให้คนได้เข้าใจในส่วนของวิธีการทำเงินจากแอปนี้เป็นการโพสต์นะเราคัดลอกไปปุ๊บแล้วเราเอาไปโพสต์ลงในเฟซบางคนเขาเห็นโพสต์เราหรือว่าเพื่อนใน Facebook เห็นในโพสต์เราปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันทำยังไงนะครับหากเราทำการแคปรูปภาพหน้าจอจากแอปนี้ไปแล้วก็เอาไปลงใน Facebook ของเราไปโพสต์เขียนข้อความถ้ามีลิงก์คลิปวิดีโอจาก YouTube แปะลงไปเนี่ยเขาก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นหรือถ้าเรามีเทคนิคการแนะนำหรือว่าการพูดนิดนึงเราแคปรูปภาพหรือว่าบันทึกหน้าจอเป็นคลิปวิดีโออธิบายสอนการทำเงินสอนการสมัครการถอนเงินการใช้งานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแนะนำเพื่อนได้แล้วนะครับลองไปทำดูนะอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูจะได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการกรอก ID คำเชิญตรงนี้เนี่ยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยรหัสโค้ดหรือว่า ID คำเชิญมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ต่อมาวิธีการจับปลานะครับก็คือตรงตัวปลาตรงนี้นะครับเราก็กดไปแล้วก็กดคลิกเดียวเพื่อใส่เหยื่อนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเวลาประมาณ12นาทีแต่ละเลเวลใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับยิ่งถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะอัพเวลานานขึ้นนะครับเราก็รอให้ตรงเนี้ยมันหมดเวลานะครับแต่ถ้าเรามีเหรียญทองเยอะเราก็กดเร่งเลยนะครับเร่งปุ๊บปุ๊บนะครับแบบนี้จากนั้นเราก็กดจับปลาขึ้นมาเก็บปลาขึ้นมานะครับทำภารกิจตรงนี้นะครับผมให้สำเร็จนะครับตรงคำสั่งซื้อเราจะได้รับเงินรางวัลนะครับจากการทำภารกิจนั่นเองนะครับและก็การเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมี การรับในส่วนของเหรียญทอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของตั๋วเงินเขียวที่เราได้รับจากการเล่นตรงนี้ด้วยนะครับผมเล่นแล้วก็ทำภารกิจสะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับถ้าเราไม่อยากรอนะครับในส่วนของการครบเวลาตรงนี้เนี่ย12 นาทีให้เรากดเร่งความเร็วตรงรูปนาฬิกา ตรงนี้เนี่ยมันจะกดได้วันละ 10 ครั้งเท่านั้นนะครับลดเวลาลง 10 นาที เวลาของเราเนี่ยมันอยู่ที่ 12 หรือว่า 11 กว่าๆมันก็จะเหลือประมาณ 1 นาทีกว่าๆมันก็จะเร็วขึ้นในการกดรับปลาตรงนี้นะครับต่อมาเหรียญทองของเราเนี่ยถ้ามันหมดแล้วเราก็กดบวก ตรงนี้เราจะได้รับครั้งละ 1,200 เหรียญทองกดได้วันละ 5 ครั้งนะครับกดได้วันละ 5 ครั้งนะครับเราก็กดยอมรับตรงนี้ได้เลย ต่อมาวิธีการถอนเงินกดไปที่ยอดเงินของเรานะครับ41 บาทด้านบนกดเข้าไปสำหรับการถอนเงินนะครับก็เราสามารถเพิ่มอัตราส่วนหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการถอนเงินได้ก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งใน YouTube นะครับเขาคอมเมนต์สอบถามมาว่าทำอย่างไรเล่นอย่างไรถึงจะเพิ่มอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ซึ่งในการถอนเงินของแต่ละแอปเนี่ยมันจะมีการบอกเพิ่มอัตราส่วนอยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นแอปนี้นะเล่นแอปในเครือข่ายเดียวกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยมันจะมีการบอกว่าเพิ่มอัตราส่วนอย่างไรนะครับอัตราส่วนนะครับผมตรงนี้เขาบอกว่าระดับ 1 ก็คือเลเวลใช่ไหมครับระดับคือเลเวล1 10 15 20อัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลย หน้าที่ของเราก็คือเล่นให้ถึงระดับเลเวลนะครับตรงนี้นะครับผมเลเวล10 แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะเลื่อนระดับเลเวลอย่างไรนะครับก็กดมาที่ระดับตรงนี้ มันก็จะแจ้งว่าเลเวล11เนี่ยคุณจะต้องทำคำสั่งซื้อถึงเท่าไหร่ ก็คือคำสั่งซื้อคือ 45 ตรงนี้ของผมอยู่ที่คำสั่งซื้อ 41 ยังขาดอีก 4 นะครับก็คือจะต้องทำให้มันครบ 45 ถึงจะเลื่อนเป็นระดับ 11 นั่นเองนะครับแล้วก็ทำเลเวลตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเปอร์เซ็นต์การถอนมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมจาก 1% เพิ่มมาเป็น 5% แล้วนะครับตอนนี้ถ้าครบ 100% เนี่ยตรงนี้ 41 บาท ยอดตรงนี้มันก็จะเป็น 41 บาท แล้วก็สามารถถอนได้ 41 บาทเลยนะครับการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทเนาะผ่านบัญชี True Money Wallet แล้วก็กดถอนเงินได้เลยเมื่อเราครบยอดกรอกเบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินได้เลยนะครับผมอันนี้ใช้งานง่ายได้เงินจริงไม่ยากด้วยนะครับก็อัปเดตให้ประมาณนี้นะครับในส่วนของ FishMaster ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นดูก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ